สวัสดีครับคุณผู้ชม ใช้ชีวิตในป่ากับสราวุฒิตอนที่เจ็ด ช่วงนี้เราอยู่ในเดือนสิงหาคม วันนี้เราเข้าป่ากันแต่เช้าเลยนะครับ เอื้องหมายนากำลังชูช่อ อวดดอกสีขาวนวลของมัน แม้เอื้องหมายนาจะเป็นยาสมุนไพร แต่จะใช้มั่วๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีฤทธิ์เป็นยาขับอย่างแรงเลยทีเดียวครับ ต้นหญ้าและป่าไม้ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีสีเขียวขจีมากเลยครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ฝนเริ่มตกชุกมากขึ้นครับ ในช่วงนี้จึงเป็นสวรรค์ของการเดินป่าเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม แม้ในบางช่วงที่ฝนทิ้งช่วงไปบ้างและเห็ดไม่มี แต่เราก็ยังมีอาหารป่าให้ได้หากันเสมอครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูต้นหมากเม่านะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ แต่ว่าถึงจะต้นเล็กตอนนี้ก็เริ่มติดผลแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มติดผลละ แล้วก็เวลาเราอยู่ในป่า เราไม่มีมะนาว ไม่มีมะขามเปียก เราก็จะใช้ยอดหมากเม่าแบบนี้แหละครับ บริเวณยอดมันอย่างนี้นะครับ จะให้รสชาติที่เปรี้ยวนะครับ ใส่อาหาร ใส่แกง ใส่ยำ เวลาเราอยู่ในป่าใช้แทนมะนาว มะขามเปียกได้ดีทีเดียวเลยครับ หรือว่าอย่างช่วงที่แล้วเราจะใช้ใส่ในแกงเห็ดเผาะครับ ให้รสชาติเปรี้ยวครับบริเวณนี้ผมยังได้พบกับเห็ดในตระกูลเห็ดหลินจือนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่กล้ากินมัน แต่การเอาไปแต่งสวนก็สวยเก๋ทีเดียวเลยครับ หลายๆคนที่เข้าป่าและรู้จักกับต้นคราม อาจจะสงสัยว่าใครมาบ้วนน้ำลายทิ้งเอาไว้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือรังของแมลงชนิดหนึ่งนั่นเองครับ นี่ไงล่ะครับคุณผู้ชม ตัวอ่อนของแมลงชนิดนี้จะถ่ายเอาเมือกเหนียวๆออกมาเป็นฟองห่อหุ้มตัวของมันครับ เพื่ออำพรางจากศัตรูนั่นเอง และแมลงชนิดนี้เมื่อโตเต็มวัยแล้ว มันจะมีปีกและสามารถกระโดดได้ไกลครับ เห็นไหมล่ะครับ มันกำลังถ่ายเอาเมือกออกมาห่อหุ้มตัวของมันครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมตัวโตเต็มวัยของมัน มันก็คือเพลี้ยกระโดดชนิดหนึ่งนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับความอัศจรรย์ของผืนป่า ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณยอดของภูเขานะครับ แต่ว่าบริเวณยอดภูเขานี้กลับเต็มไปด้วยหินทราย แล้วก็มีหินทรายที่มีบ่อแบบนี้นะครับ กักเก็บน้ำเอาไว้ นอกจากนี้ที่แปลกยิ่งกว่านั้น ก็คือว่าในบ่อนี้ยังมีผำครับ ผำเป็นพืชน้ำนะครับ มีลักษณะเป็นเมล็ดสีเขียวๆแบบนี้ มีดอกนะครับ และที่สำคัญผำสามารถทานได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บผำเนี่ยไปทำอาหารด้วยครับ นอกจากเราจะเจอผำแล้ว เมื่อเราดำดูใต้น้ำ เรายังพบกับหอยขม ตัวอ่อนแมลงปอ และลูกอ๊อดกบและเขียดครับ หากใครรู้วิธีกิน เราก็จะไม่อดตายแน่นอนครับ นี่แหละครับ ใต้พื้นน้ำที่อยู่ภายในป่า สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนได้เลยล่ะครับ นอกจากนี้ผมยังพบกับเทาครับ หรือที่ชาวเหนือเรียกว่าเตานั่นเองครับ เทาเป็นสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่งนะครับ มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ สีเขียว สามารถทานได้ครับ โดยมากแล้ว ชาวบ้านจะนำเทาไปปรุงเป็นอาหารแบบดิบๆนะครับ โดยอาจจะนำไปทำเป็นลาบเทาครับ แต่เมื่อเราอยู่ในป่าแบบนี้แล้ว การทานอาหารดิบหรือการทานน้ำดิบเป็นอันตรายมากเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในท้ายคลิปนี้ผมจะทำเทาแบบสุกลองทานดูครับ คุณผู้ชมครับ ในบางทีการได้ไปในจุดที่ที่คนเข้าไม่ถึง ก็ทำให้เราได้พบสิ่งใหม่ๆเสมอนะครับ อย่างในครั้งนี้ผมได้พบกับชะง่อนหินครับ มันมีลักษณะคล้ายเป็นที่อาศัยของคนโบราณเลยล่ะครับ แต่ที่น่ากลัวก็คือรูขนาดเท่าแขนที่ผมพบบริเวณนี้ล่ะครับ ดูแล้วก็คล้ายกับรูที่มีงูขนาดใหญ่อาศัยอยู่เลยล่ะครับ พอดูๆไปแล้วก็น่ากลัวมากเลยทีเดียวล่ะครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชม สัตว์ป่าอย่างปลวก ถ้าในคลิปนี้เราจะไม่ถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ก็คงจะไม่ครบเครื่องนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถแบ่งปลวกออกเป็นจำพวกได้หลายจำพวก เช่น ปลวกชนิดที่กินดิน ชนิดที่กินไลเคน ชนิดที่กินเห็ดรา คล้ายๆกับปลวกที่เพาะเห็ดโคนนั่นแหละครับ และอีกชนิดหนึ่งก็คือชนิดที่กินไม้ที่เรารู้จักกันทั่วไปครับ นอกจากนี้ปลวกชนิดที่กินไม้เรายังแบ่งออกเป็นกลุ่มได้สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่ทำรังอยู่ภายใต้ดินครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำรังอยู่บนต้นไม้บริเวณที่สูงนั่นเองครับ แบบที่เราเห็นนี้คือปลวกชนิดที่กินไม้และอาศัยอยู่บนที่สูงบริเวณยอดไม้นะครับ หากคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นจุดเด่นของมันครับ นั่นก็คือปลวกทหารนั่นเองครับ ปลวกในวรรณะทหารของจำพวกนี้จะมีหน้าตาแปลกประหลาดมากเลยทีเดียวครับ คล้ายกับสปีชีส์ที่มาจากต่างดาวนี่แหละครับ โดยปกติแล้ว ปลวกทหารจะมีลำตัวและหัวขนาดใหญ่ มีกรามที่แข็งแรงเอาไว้กัดศัตรู แต่ปลวกชนิดนี้กลับวิวัฒนาการตัวของมันให้หัวและลำตัวมีขนาดเล็กลง บริเวณหัวมีลักษณะเหมือนเข็มฉีดยา และแน่นอนละครับ มันเอาไว้ฉีดสารเคมีไล่ศัตรูของมันนั่นเองครับ เมื่อปลวกชนิดนี้เอาเคมีมาใช้ มันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฟันกรามของมันในการกัดต่อสู้ศัตรูต่อไปนั่นเองครับ ประกอบกับรังของมันที่อยู่บนยอดต้นไม้มีขนาดเล็ก การที่มันมีขนาดเล็กเรียวจึงเป็นประโยชน์สำหรับมันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจอต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทานได้ นี่อยู่ในตระกูลของต้นบุกนะครับ อันนี้เป็นส่วนของลำต้น แล้วก็จะมีหัวอยู่ใต้ดิน บางพื้นที่เรียกว่าผักอีลอกนะครับ ลำต้นบริเวณนี้เอาไปกินได้นะครับ แต่ว่ายางของมันจะมีความคันครับ จะต้องทำให้สุกก่อน แล้วก็ตัดด้วยรสเปรี้ยว อย่างเช่นมะนาวหรือว่ามะขามนะครับ จะช่วยแก้พิษคันได้ครับ นี่ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เดินมาจนทั่วป่าขึ้นยอดดอยลงมาอีกฝั่งแล้วนะครับ <sighs> แต่ว่าลืมเผื่อแรงกลับครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องค่อยๆเดินกลับแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจะถึงบ้านมืดเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกลับกันครับในระหว่างที่เราเดินทางกลับ ผมก็โชคดีเข้าแล้วล่ะครับคุณผู้ชม นี่ไงล่ะครับ โชคของผม ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือรังของผึ้งมิ้มนั่นแหละครับ ผึ้งมิ้มเป็นผึ้งที่มีขนาดเล็ก และนิสัยไม่ค่อยดุร้ายนะครับ แต่มันก็มีเหล็กในที่มีพิษเหมือนกันครับ ปกติแล้วชาวบ้านจะต้องใช้ควันไฟไล่ฝูงผึ้งไปก่อน แล้วจึงตัดเอารังของมันนะครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะขอชิมมันแค่เพียงนิดเดียวเองล่ะครับ เลยไม่อยากจะรบกวนมันให้มากครับ การเอาน้ำผึ้งแบบอนุรักษ์เราควรจะตัด โดยเหลือรังผึ้งติดเอาไว้ให้มันเสมอนะครับ โดยเฉพาะในฤดูหนาว หากเราตัดเอารังของมันมาทั้งหมด ฝูงผึ้งทั้งฝูงก็อาจจะขาดอาหารที่มันสะสมมาตลอดทั้งฤดู และทำให้มันหนาวตายได้เลยทีเดียวครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ในครั้งนี้ผมจะขอชิมมันเพียงนิดเดียว ผมเลยไม่ใช้ควันไฟในการไล่มันนั่นเองครับ สำหรับเด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นผึ้งชนิดไหน หรือแม้แต่ผึ้งมิ้มที่ไม่ค่อยดุร้าย แต่ยังไงมันก็มีเหล็กในที่สามารถต่อยและปล่อยพิษได้ครับ สำหรับคนที่แพ้พิษของแมลง การโดนต่อยเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือการโดนต่อยบริเวณจุดสำคัญ ก็อาจจะทำให้ระบบการทำงานของร่างกายผิดปกติ และอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ รังผึ้งที่ผมแบ่งมันมาชิมนิดนึงครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม อืม หลังจากที่ผมแบ่งเอารังมันมาชิมน้ำผึ้งนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผึ้งก็จะเริ่มสร้างรังในส่วนนี้ทดแทนครับ ข้อควรระวังในการตัดรังผึ้งอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ บริเวณปลายยอดด้านล่างของรังผึ้งแบบนี้ล่ะครับ ส่วนมากแล้วผึ้งราชินีที่จะเป็นรุ่นต่อไป มักจะอยู่บริเวณปลายล่างสุดของรังนั่นเองครับ หากเราตัดเอารังผึ้งไปทั้งหมด ผึ้งก็จะไม่มีโอกาสในการขยายพันธุ์ครับ ดังนั้นวิธีการเอาน้ำผึ้งแบบอนุรักษ์อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ควรจะตัดเอารังผึ้งแต่พอดี และเหลือรังให้มันได้ทานอาหารในส่วนนี้ ระหว่างที่มันสร้างรังใหม่มาทดแทนนั่นเองล่ะครับ แน่นอนครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมแบบนี้ เป็นช่วงที่ฝนตกชุก และดอกไม้กำลังเบ่งบานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ ทำให้ฝูงผึ้งของผมออกมาหาเกสร เพื่อไปสร้างรังสร้างน้ำหวานกันได้อย่างเต็มที่ครับ และนอกจากนี้ผมยังได้พบกับแมลงและผีเสื้อปีกใสแบบนี้ล่ะครับ คุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่ผมกำลังสังเกตผึ้งกำลังหาเกสรกันอยู่นี้ ผมก็พบว่าบริเวณนี้มีผึ้งอยู่ด้วยกันถึงสี่ชนิดด้วยกันครับ ลองสังเกตดูนะครับ ด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมนั่นก็คือผึ้งหลวงครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุด ถัดมาคือผึ้งโพรงฝรั่งครับ รองลงมาคือผึ้งโพรงไทย และสุดท้ายคือผึ้งมิ้มของเรานั่นเองครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำอาหารทานกันในป่ากันครับ คุณผู้ชมครับ แล้วในวันนี้วัตถุดิบที่ผมได้มาก็คือต้นเทาหรือว่าที่ชาวเหนือเรียกว่าเตานะครับ เป็นสาหร่ายน้ำจืดสีเขียวเส้นยาวๆนะครับ มีโปรตีนสูง อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดมาก็คือผำ ผำจะเป็นเมล็ดเล็กๆกลมๆนะครับ เป็นพืชน้ำที่มีดอกนะครับ ก็ติดมาพร้อมกับเทาเหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาทำคล้ายๆกับแหนบปลา หรือว่าที่ชาวเหนือเรียกว่าแอบปลานั่นนะครับ คือการนำมาใส่เครื่องแกง แล้วก็ห่อใบตอง แล้วก็ปิ้งนั่นเองครับ แล้วก็ปิดท้ายเราก็จะกินน้ำหวาน น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งที่ได้จากผึ้งมิ้มที่ผมได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าผมจะทำแหนบ ผำและเทาอย่างไรกันครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมส่วนประกอบของเรา นั่นก็คือเทาและผำครับ ตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม พริก กะปิครับ ใส่เครื่องแกงทุกอย่างลงในครกนะครับจากนั้นตำให้ละเอียดครับ เมื่อเราตำละเอียดแล้วจึงใส่กะปิแล้วก็เทาเป็นอย่างสุดท้ายครับ โดยปกติแล้วในการทำลาบเทา ชาวบ้านจะใช้มีดในการลาบหรือว่าสับมันนั่นเองครับ แต่ในครั้งนี้เราทำแบบนี้จะต้องตำให้เทาละเอียดนิดนึงนะครับ ไม่อย่างนั้นเทาจะมีเส้นยาวและทานลำบากครับ เมื่อตำละเอียดแล้วตักใส่ใบตอง จากนั้นเราก็นำไปปิ้งกันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แหนบผำและเทาของผมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะครับ
อย่างที่บอกในตอนต้นนั่นแหละครับคุณผู้ชม โดยปกติแล้วชาวบ้านจะทำลาบเทาแบบดิบๆนะครับ แต่การทานเทาในป่าในน้ำจากป่าแบบนี้ การทานสุกปลอดภัยที่สุดครับ
อืม รสชาติของมันนะครับ แน่นอนครับ ผมทำลักษณะคล้ายกับแหนบปลาหรือว่าแอบปลานั่นเองนะครับ แต่ว่าเนื้อของเทานั้น อ่า จะมีความลื่นๆละเอียด คล้ายๆกับเรากินน้ำพริกหนุ่มนั่นแหละครับ แต่ว่าจะมีความละเอียดกว่าเหนียวกว่าครับ อร่อยทีเดียวเลยครับ คุณผู้ชมครับ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกับใช้ชีวิตในป่ากับสราวุฒิในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ใช้ชีวิตในป่ากับสราวุฒิ เมื่อเรารักษาป่า เราก็จะมีน้ำ มีอาหาร มีอากาศ แล้วเราก็จะมีชีวิตครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กันไว้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ